ระวังไว้นะน้องมันจะเป็นตัวเก็บ อ เอ อะไร
ก็คือลดลงแบบ significantly ใครขี้เกียจหน่อยก็แบบแม่งใช้ Chat จี พี ที เลยจ้าก็แบบใช่เราพูดมาอย่างนี้อวยอย่างนี้ถามว่าได้ไปไหม
เออใช่ ไม่ได้ไปเพราะว่าฉันตกตั้งแต่รอบ interview แล้วจ้า ทำไมต้องไปทำอะไรแบบนั้นนะคะพี่ไม่ได้มีใครมาจี้คอแค่ต้องไปทำนะใช่แล้วก็จะไม่ได้เป็นหมอเอาเดี๋ยวทำเขาเกลียดเปล่าๆคิดว่า
อืม อะไรเงี้ย
skill ภาษาอังกฤษแล้วมันห่วยแตกก็ตามแต่
ขายของหนักมากเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของพวกเรานะคะ theskyandrain
ก็คลิปนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามว่าแบบเออภาษาอังกฤษเนี่ยมันจำเป็นยังไงบ้างกับการเรียนแพทย์นะคะ เข้ามาในคณะเนี่ยยังได้เรียนภาษาอังกฤษอยู่ไหม
อืม
How to maintain English skill ในแบบเออ
environment ที่ไม่ค่อยจะได้ใช้
ใช่ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบเออไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเออมันมี impact อะไรบ้าง คิดว่าถือว่าเป็นข้อเสียเปรียบไหมเนาะประมาณนั้น คลิปนี้เรามีคำตอบค่ะ
งั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้นะเราก็ขออ้างอิงจากประสบการณ์ส่วนตัวของพวกเราในการที่แบบเราเรียนนศพมาหนึ่งปีเนี่ยว่าภาษาอังกฤษอะที่เราใช้อะ skill อะมันมีอะไรบ้างนะคะคืออันดับได้เลยสิ่งที่คิดว่าน่าจะขาดไม่ได้อยู่แล้วก็คือ skill reading เนาะเพราะว่าทุกคนเราก็ต้องอ่านตำราอ่านเทคหรือว่าอ่านสไลด์ที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
reading ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่าจะไม่ได้ใช้ก็คือได้ใช้แน่นอน
ทุกวันด้วย
อืมอ่าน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 เทคอ่านตำราก็คือมันก็ต้องอ่านตลอดอยู่แล้วอะทุกคนแล้วก็ส่วนใหญ่นะคะในการเรียนที่คณะเราอะเวลาอาจารย์สอนอะคือสไลด์มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ประมาณเกือบทุกที่เลยเนาะที่เป็น
อืม
เอ่อโรงเรียนแพทย์เขาก็ใช้ประมาณภาษาอังกฤษประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะสอนอยู่แล้วแต่ว่าอาจารย์ที่เขาแบบอธิบายอะไรเงี้ยก็อาจจะพี่เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่อาจารย์แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นภาษาไทยเนาะที่เขาอธิบาย
ใช่ แล้วก็เวลาสอบอย่างเงี้ย ก็จะสอบเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่เวลาสอบ เอ็ม อี คิว เอ็ม ซี คิว เนี่ยคือเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเหตุผลที่เขาสอบภาษาอังกฤษอะมันจะต้องมีการสอบ เอ็น แอล หรือว่า National License ที่เราต้องสอบทุกคนอยู่แล้วในปีสามปีห้าแล้วก็ปีหกซึ่งนศพทุกคนอะต้องผ่านการสอบอันนี้เว้ยคือถ้าไม่ผ่านอะก็คือ
ใช่ ก็จะไม่ได้ไปประกอบโรคศิลป์อะไรเงี้ยอืม
ใช่แล้วก็จะไม่ได้เป็นหมอเพราะฉะนั้นอะมันก็คือเหตุผลว่าทำไมที่คณะของเราอะถึงแบบให้เราเรียนแล้วก็สอบเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่ ส่วน skill อื่นๆไม่ว่าจะเป็นแบบ writing หรือว่า speaking เงี้ย คือมันแบบแทบจะไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เออ นอกจากว่าแบบ you จะไปจอยกิจกรรมอะไรที่แบบนอก curriculum อย่างเงี้ยซึ่งแบบเออ
อืม
กิจกรรมพวกนั้นเราจะไปอธิบายอีกทีนึงนะว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้าง
สำหรับพวกแบบ skill writing ภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้คือเราก็จะได้ใช้อยู่บ้างในคาบเรียนภาษาอังกฤษที่อย่างคณะของเราอะมขเนาะคือจะมีให้เรียนสี่คาบต่อสัปดาห์ใช่ซึ่งนานๆทีก็จะแบบมีการสั่งให้เขียน
ใช่
essay บ้างแต่ว่านานๆทีอะทุกคน
อืม
get ปะก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่
ประมาณน่าจะเทอมละสองครั้งเนาะอืม
ครั้งสองครั้งแค่นี้แล้วแบบทุกคน เวลาเขาเขียน essay อย่างเงี้ยเราส่งไปอ่ะคือมันก็มีเพื่อนในคณะเอ้ยมีเพื่อนในเขาเรียกว่าอะไร sec ที่เรียนด้วยกันหลายคนใช่ไหมอาจารย์เขาก็ไม่มานั่งตรวจละเอียดหรอกว่าเฮ้ยอยู่ตรงเนี้ยลองปรับแก้
เสก
grammar เป็นแบบนี้ดีไหมหรือว่าแบบคำศัพท์อย่างเงี้ยสามารถ
อืม
level up คำศัพท์ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ได้แบบเหมือนช่วงที่เราเตรียมสอบ ไอ เอล ที่แบบจะมา
มีคนมาคอมเมนต์อืม
เข้าคณะเออ เยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนะมันก็เหมือนกับว่าแค่เป็นการได้ practice ตัวเราเองเฉยๆแล้วก็แค่ส่งงานนะทุกคน
อืมซึ่งแบบอย่างบางทีเงี้ยใครขี้เกียจหน่อยก็แบบแม่งใช้ Chat จี พี ที เลยจ้าก็แบบ
เออใช่มันก็ใช้ได้
อืมแทบไม่ค่อยได้ใช้ skill เราเลยอะ
ต่อมาก็จะเป็น skill เอ่อ speaking เนาะของแบบภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยก็คือมันก็ได้ใช้อยู่ในคาบภาษาอังกฤษเออเราลืมบอกไปเพราะว่าภาษาอังกฤษที่เราเรียนในคณะพอเข้ามามันจะเป็นภาษาอังกฤษกับการแพทย์อะทุกคนว่าแบบเออสมมติหมอพยาบาลในโรงพยาบาลอะเขา
อืม communicate communicate กันยังไงตัวย่งตัวย่อเอออะไรอย่างนี้
เออให้เป็นภาษาอังกฤษ อืม เราก็แบบเป็นพวกการ present แบบให้ดูมีความ professional มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะมันไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษแบบลง
อืม
grammar จ๋าๆทุกคน get ปะเรามีความรู้สึกมันดีมากเพราะว่ามันทำให้เหมือนกับว่า
อืม ใช่ รู้สึกเหมือนได้ใช้จริง
ได้ใช้จริงจะได้ใช้จริงอ่ะกลับมาเรื่องที่ตัว speaking เนาะก็คือจะมีแบบนำเสนอก็บ่อยอยู่แต่ว่ามันก็เหมือนแบบช่วยกันนำเสนอกับเพื่อนอะ
อืม
มันไม่ได้แบบจริงจังขนาดที่แบบว่ามีกรรมการมานั่งฟังหรือว่าอะไรขนาดนั้น
แล้ว you get ความที่มันเป็นการ presentation ปะ
เออเราต้องเตรียมตัวมาก่อน
ใช่เราต้องเตรียมตัวมาก่อน you อาจจะมีสคริปต์หรือไม่ you ก็มีแบบ outline you ต้องพูดประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอแบบถามว่าแบบ
อืม
skill speaking จริงๆในชีวิตประจำวันอะเราไม่ได้มีสคริปต์ไง
อืมอืม
ว่าเราอะพูดประโยคนี้จบนะเราจะพูดอะไรต่ออะไรเงี้ยมันจะต้องแบบ
ใช่ใช่
fluently มาจากหัวเราว่าเราจะพูดอะไรต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอะเขาว่ามันไม่เหมือนกันเว้ยการที่แบบ
อืม
speak English ในการ presentation กับเป็น conversation อืมทีเนี้ยพอมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
กับ daily life อ่าอ่า
skill การ speaking English ของพวกเราอะก็คือลดลงแบบ significantly อะ you get ปะคือแบบมันไม่ได้ใช้อะมันไม่ได้พูดไม่มีคนให้พูดด้วยเนาะอย่างเพื่อนเราที่แบบมาจากโรงเรียนอินเตอร์นานาชาติอะไรเงี้ยก็แบบเออได้ยินเพื่อนบ่นๆกันเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเนี่ย you I ไม่ค่อยได้ speak English เลยนะเพราะว่าแบบมันยังไงอะ
ไม่ค่อยมี opportunity ให้ได้ใช้นะคะ
อืมประมาณนั้นทีเนี้ยมาถามเรานะว่าแบบเออในเมื่อแบบบาง skill มันไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยแล้วมันยังจำเป็นอยู่ไหมเนาะว่าแบบผมปล่อยมันเลยตามเลยได้ไหมอะอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าแบบเราว่ามันก็ยังจำเป็นนะ
อืม อืมเพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะทุกคนพอตอนที่เราอยู่ปีสองอ่ะมันจะมีสอบวัดความรู้ทางภาษาอังกฤษซึ่งเขาอะก็จะบังคับให้เราสอบทุกคนอยู่แล้วแล้วแบบพี่เขาก็แบบรีวิวมาว่ามันเหมือนการสอบ ไอ เอล เลยอะน้องแบบมี
อืม
speaking writing ใดๆใช่แล้วก็อันเนี้ยคือเราต้องสอบแล้วมันเข้ามาคำนวณในเกรดเราอะทุกคนแล้วก็แบบพี่เขาก็บอกว่าระวังไว้นะน้องมันจะเป็นตัวเก็บ
listening อืมแบ่ง part อืม
all A อะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่ง เราเราก็ยังไม่ผ่านจุดๆนั้นเลยไม่สามารถรีวิวได้นะคะ แต่ว่าก็มันเป็นอีกทางหนึ่งเนาะที่แบบเออจะต้องแบบ
ยังต้องใช้อยู่
อืม
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็เป็นการแบบที่เราจะต้องไปจอยกิจกรรมนอก curriculum ซึ่งอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในระบบการเรียนแล้วอ่ะ มันจำเป็นไหม คือมันจำเป็นนะ
อืม
คือชีวิตเรามันไม่ได้จบที่อยู่ในห้องเรียนอย่างที่เราเคยพูดพูดไปแล้วเนาะแบบ เออ เราต้องทำกิจกรรมสร้างโปรฟงโปรไฟล์อะไรเงี้ย
อืม
สมมติวันดีคืนดี you อยากไปทำ research ต่างประเทศ หรือว่าอยากไป elective เมืองนอก ไปโครงการ exchange ไปแบบจอยกิจกรรมที่มันเป็น
อืมอืม
international แล้ว you ต้องใช้ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ย พวกเนี้ยมันก็ยังจำเป็นอยู่ แล้วมันก็ยังเป็นสิ่งที่แบบภาษาอังกฤษนี่แหละจะเป็นตัวพาเราไปอยู่จุดๆนั้นเนาะ
อืม
ทีเนี้ยเราก็ขอขยายความนิดนึง
อืม
ว่าแบบ เออ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงเนาะว่าแบบมันจะมีกิจกรรมพวกนั้นมาให้เราสามารถไปจอยได้ คือเราจะบอกว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าแบบจะตกข่าวใดๆ เพราะว่าแบบมันก็จะมีแบบ Instagram ของคณะอยู่ละอะสมาคม
อืม
มันเรียกว่าอะไรสโมอะ
นัก อ่าของสโม
ของสโมของแต่ละมหาลัย แล้วก็จะมีพวกแบบสมาคมนิสิตแพทย์ของประเทศไทยเนาะเอส
อืม
เอ็ม เอส ที มีพวก ไอ เอฟ เอ็ม เอส เอ อะไรเงี้ยที่เขาแบบจะมีการแจ้งข่าวสารอัปเดตกิจกรรมให้เราแบบรู้ๆอยู่ตลอดเวลาถ้า you คิดจะเข้าไปดูอ่ะเออ ก็มันก็จะมีพวกกิจกรรมไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศไปทำ research อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายก่ายกอง ซึ่งอย่างของมขนะคะ มันก็จะมีอยู่น่าจะประมาณช่วงมช่วงปีหนึ่ง
ช่วงปีหนึ่งช่วงปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเทอมหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็จะมีให้เราแบบเขียน essay แล้วก็ไป interview เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้ไปช่วย
interview ทำวิจัยที่ต่างประเทศเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเนาะ
อืม อืม
ซึ่งถามว่าอันเนี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันมันสำคัญมากนะ เพราะว่าแบบมันเป็น opportunity ที่มาเร็วมาก ตั้งแต่เทอมหนึ่งปีหนึ่งอะทุกคน แล้วแบบปีหนึ่งอะมันได้เปรียบมากๆในการที่จะไปจอยโครงการนี้
เพราะว่าเราอะได้หยุดปิดเทอมเยอะที่สุดถึงสามเดือนเลยนะ
อืม
แล้วอันเนี้ยมันก็คือแบบเป็นกิจกรรมหนึ่งเดือนใช่ไหม นอกจากพอเรากลับมาก็ยังมีเวลาว่าง
อืม
อะไรอย่างนี้อยู่ แล้วแบบส่วนใหญ่คนที่ไปอ่ะก็คือเป็นนักเรียนปีหนึ่งด้วย กลับมาคือ
อืม
you get ป่ะเราแบบใช้เวลาปิดเทอมอย่างโคตรคุ้มค่า
อืม โปรไฟล์กลับมาก็ต่างแล้วอะ
อืม
แล้วประเทศที่ไปก็คือแบบมีให้เลือกด้วยนะแบบอย่างปีที่แล้วก็แบบมีไต้หวันมีฮังการีมีแบบ
เกาหลีมีโปแลนด์สเปนแบบ
สเปนอะไรอย่างนี้
โหประเทศแต่ละประเทศอะก็คือดีๆทั้งนั้นเลย แล้วแบบประเด็นคือเขารับแบบประเทศละหนึ่งถึงสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการที่แบบเรามีภาษาอังกฤษ skill ภาษาอังกฤษเตรียมไว้อะเรามีความรู้สึกมันได้เปรียบมาก
ใช่ เราพูดมาอย่างนี้อวยอย่างนี้ถามว่าได้ไปไหม
ไม่ได้ไปเพราะว่าฉันตกตั้งแต่รอบ interview แล้วจ้า
ใช่ ก็คือแบบก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันว่าแบบเออตอนนั้นน่ะไม่ได้แบบเตรียมตัวไปให้มันดีๆกว่านี้เออ
<laughs> เตรียมตัว นอกเหนือจากนี้นะคะ มันก็ยังมีโครงการของแบบ Asian Medical Student Association ซึ่งเรียกย่อว่า แอมซา นะคะ มันจะเป็นโครงการแบบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรเงี้ยประมาณแบบ เจ็ด วันอะไรเงี้ยไปต่างประเทศกับแบบมหาวิทยาลัยที่เป็นคณะแพทย์ของมออื่นที่แบบอยู่ในเอเชีย
ที่เราทำสัญญาคู่โคกัน
เออที่เราทำสัญญาโคกันแต่ละปีก็จะมีคู่สัญญาที่แตกต่างกันออกไปเรื่อยๆ อย่างของปีเนี้ยใช่ไหมเราไปจอยมาเป็นที่แบบคลิปมาเลยเมื่อกี้นี้ที่ขอขายของนะก็คือก็คือไปกับโครงการนี้ไปกับของมอสยาม
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าแบบอย่างมหนึ่งอ่ะมันจะได้คู่สัญญามาจะแบบมีคนไปสักสิบห้าคนอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามอนั้นคนไม่พออย่างเงี้ยก็จะเปิดรับรอบประเทศ
ใช่ อืม
ที่แบบนศพจากทั่วประเทศอะสามารถแบบไปสมัคร register เพื่อที่จะคัดเลือกไปได้ แล้วเราก็แบบเออไปกับมอสยามมา
อืม
ก็คือเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆ นอกจากแบบจะได้ไปแบบเมืองใหม่ๆใช่ไหมไปหาเพื่อนใหม่ที่แบบเป็นเพื่อนนศพในประเทศด้วยกันที่ไปด้วยกันเนาะหรือว่านศพที่แบบเป็น
อืม
host ที่อยู่ที่นั่นอะ
อืม
ในระยะเวลาเจ็ดวันนะเรามีความรู้สึกมันเป็นเจ็ดวันที่คุ้มค่ามาก ไม่อยากให้มันจบลงไปเลยด้วยซ้ำอะ
ใช่ นอกจากเราจะได้ไปแบบ เออไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนาะเราก็จะมีพวกแบบกิจกรรมเวิร์กช็อปที่มันเป็นแบบ
อืม academic
อืมอย่างทำเกี่ยวกับคณะแพทย์อย่างเช่นแบบที่เราไปได้ทำมานะก็จะมีแบบพวกใส่ฟงใส่เฝือกการเย็บผงเย็บแผล
อืม
ดูแบบ nothing อ่ะ
อืมใช่ก็คืออันเนี้ยคนที่มาสอนเราก็จะเป็นพวกแบบพี่
เอออะไรเงี้ย professor ทางนู้น
professor แล้วก็มีทั้งแบบพี่ชั้นเอ่อคลินิกที่นั่น
คลินิก
เพราะฉะนั้นอยากไปดูว่าเป็นยังไงก็ไปดูได้นะคะคลิปเพิ่งปล่อยไป
อืม ใช่ <laughs> ขายของหนักมากเลย
<laughs>
นั่นแหละ
เพราะงั้นนะคะภาษาอังกฤษอะก็คือมันจะเป็นสิ่งที่พาเราไปถึงจุดมุ่งหมายเหล่านั้นนะคะทุกคน แล้วแบบเอออย่างจะมีคนถามว่าทำไมต้องไปทำอะไรแบบนั้นนะคะพี่ผมแบบอยู่ที่ห้องเฉยๆเรียนตามแบบหลักสูตรที่คณะได้ไหม
อืม ปิดเทอมก็ขอนอนตีพุงอยู่บ้านอะไรอย่างนี้
คือจริงๆอะเราคิดว่ามันก็ได้มันก็แล้วแต่คนเลยว่าแบบเออยูอยากไปทำไหมมันไม่ได้มีใครมาจี้คอแค่ต้องไปทำนะอะไรเงี้ยมันไม่มีเว้ยมันอยู่ที่เราอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าการที่เราไปจอยกิจกรรมเหล่านั้นอะมันทำให้เรามีโปรไฟล์ unique กว่าคนอื่นอะ
อืม
เราดูแบบ stand out ออกมาแล้วถามว่าทำไมเราต้อง stand out ออกมาล่ะทุกคนเอาเดี๋ยวทำให้เขาเกลียดเปล่าๆแต่ว่าคือจริงๆแล้วอะคณะของเราอะมันไม่ได้แบบว่าเรียนหกปีแล้วมันจบใช่ไหมทุกคนก็เราจะรู้ว่าเราต้องมีต่อเฉพาะทางต่อเฉพาะทางสายย่อยลงไปอีก
อืม
หรือว่าบางคนอาจจะแบบไปสายวิจงวิจัยอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันไม่ได้มีโควต้าให้ทุกคนอะ
อืม
get ปะคณะเรามีสองร้อยสามร้อยคนใช่ปะแต่ว่าโควต้าจริงๆมันอาจจะมีแค่หกสิบห้าสิบที่ก็ได้แล้วทำไมเขาถึงจะเลือกคุณน่ะ
อืม อืม ใช่
มันก็เหมือนนั่นแหละย้อนกลับมาเราต้องสร้างโปรไฟล์ให้เราเองนะคะนั่นแหละ
อืม ถูกต้องถูกต้องใบประกอบวิชาชีพมันก็แบบได้กันทุกคนอ่ะอืม
มีทุกคนน่ะ แต่ว่าแบบโอกาสพวกนั้นมันไม่ได้มีพร้อมสำหรับทุกคน
ใช่ มาสู่คำถามต่อไป แล้วเราจะ maintain English skill ของเรายังไงในดินแดนที่ mother language is not English but it is Thai <laughs> ก็คืออย่างแรกที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ
อืม
ก็คือแบบเออ ก็เอาตัวเองไปอยู่ใน environment นั้นสิ
อืม
แล้วทำยังไงล่ะเนี่ย environment แบบนั้น <laughs> ก็คือ อ่ะ ดูหนัง ฟังเพลง ฟังพอดแคสต์ เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
อ่ะ ได้ละหนึ่ง นอกจากนั้นนะ เราก็มีความรู้สึกว่าการที่เราไปจอยกิจกรรมอะไรที่มันต้องใช้ภาษาอังกฤษ หรือว่าการไปอยู่ในชมรมอะไรเงี้ยที่ใช้ภาษาอังกฤษอย่างมขอะค่ะ มันจะมีชมรมชมรมนึงเนาะชื่อว่าชมรมวิเทศสัมพันธ์
อืม
เป็นชมรมที่แบบเขาจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับชาวต่างชาติที่จะมา exchange ที่คณะเราเนี่ย ก็จะชมรมเนี้ยแหละจะเป็นคนไปดูแล
อืม
หรือว่าเป็นการดูแลนักศึกษาแพทย์ที่จะออกไป exchange ต่างชาติชมรมนี้แหละก็จะเป็นคนดูแลนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ในชมรมก็จะมีแบบบางทีก็จะมีmeeting กันเล็กๆน้อยๆ มาแบบนั่งคุยกันเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่ผ่านมาน่าจะช่วงปิดเทอมนะคะ
อ่า
ชมรมอ่ะมันมีกิจกรรมหนึ่งของชมรมก็คือส่งคนไปแลกเปลี่ยนที่ฟุกุโอกะที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม
อืม เราก็คิดว่าแบบ
เป็น offer ที่ดีมาก
อืม น่าสนใจ นอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมพวกแบบ international อย่างที่เราเคยพูดไปแล้วแหละในคลิปคลิปก่อนๆ ก็คืองาน ไอ เซม เนาะ
ๆอืม
เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบเขาเอา medical student ของแบบทั่วทั้งประเทศอะ
อืม
ทั่วโลกสิ
ทั่วโลกทั่วโลก
ทั่วโลกอะเออ มาแข่งกันตอบปัญหา แล้วในระยะเวลาสามวันวะ
สี่ห้าวันหรือเปล่า
เออ ประมาณนั้นอะ
แล้วมันก็ต้องมี staff ที่คอยดูแลงานไงเราก็แบบไปจอยได้พูด
ใช่แล้วก็ อืม ไปดูแล delegate ไปพูด
อืม
เป็นการ มันมันเป็น space ที่เราได้โชว์ skill ภาษาอังกฤษของเราอย่างเต็มที่จริงๆอะ
อืม
อืม ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็นอกจากจะเป็นกิจกรรม ไอ เซม แล้วใช่ไหม ก็ยังมี เอ็ม เอส อี ซี ก็คือ
มันจะเป็นองค์กรย่อยใน AMSA Asian Medical Student Association อีกรอบหนึ่ง
เออ AMSA คืออันนั้นใช่ไหม Asian Medical Association แต่ว่าเนี้ยคือ Medi- Asian Medical Exchange
โปรแกรมเหรอ
โปรแกรม
อืม
อืม
คือมันจะเป็นคู่สัญญาเนาะ
อืมอย่างที่เราบอกไปคู่สัญญา
เหมือนที่เราอืม
อย่างของมขปีเนี้ยมันจะเป็นโรมาเนีย
ใช่
อ่า ก็คือเราจะได้ส่งคนไปประเทศโรมาเนีย
และโรมาเนียก็จะส่งคนมาประเทศเรา
แล้วโรมาเนียก็จะส่งคนมาประเทศเราแล้วตอนที่เขามาอยู่ประเทศเราอย่างเงี้ย
มันก็อยู่ที่มอของเราก็คือมข
อืมเราก็สามารถ offer ตัวเองเนี่ยไปเป็นคนที่ไปต้อนรับ delegate ได้ ไปแบบ speak English กับเขาไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ย ก็ได้ใช้ skill เหมือนกัน
อืมแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนาะยังแบบถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ skill ภาษาอังกฤษอะเราก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือมันดีมากๆคือการเขียน journal หรือไม่ก็การเขียน reflection เนาะ
อืม
คือการเขียนพวกเนี้ยมันดีอยู่แล้วแหละ มันทำให้เรามาได้ reflect เนาะว่าเออกิจกรรมที่เราทำผ่านๆไปเนี่ย เราได้อะไรเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็เหมือนเป็นการจดไดอารี่ที่ดูจริงจังขึ้นมานิดนึง
อ่าใช่
แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเขียนอยู่แล้วอะเราไม่ลองเขียนเป็นภาษาอังกฤษดู มันก็ได้แบบเออมีการแบบใช้ skill ภาษาอังกฤษ writing อะไรอย่างนี้
แบบอย่างที่ทุกคนอาจจะพอสังเกตเห็นหรือเปล่า ก็คืออย่าง ไอ จี theskyandrain ตอนนี้นะ เวลาที่แบบเราเขียน reflection หรือว่า journal ของแบบกิจกรรมผ่านๆมาเงี้ยก็จะพยายามลงเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นประมาณนั้น
อืม อืม เป็นอีกหนึ่ง way ในการที่แบบจะได้ใช้เนาะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครขยันหน่อยเนาะ คือจะไปหาเรียนพวกแบบคอร์สเสริมตามพวกแบบ
Coursera edX
edX หรือว่า Khan Academy เกี่ยวกับเรื่องแบบพวกพับบง Public Speaking เงี้ย ก็แบบมีความรู้สึกว่า so cool มาก
you แบบใช้เวลาว่างแบบได้คุ้มค่ามาก แล้วคือจะบอกว่าแพทย์กับการ public speaking มันเป็นที่แบบมาคู่กันเนี่ยแล้วอะตอนตอนนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ว่าตอนขึ้นชั้นคลินิกไปหรือว่าตอนที่แบบเป็นพวก resident resident อะไรเงี้ยมันจะได้ใช้เยอะขึ้น
อืม
อืมถึงเวลานั้นจริงๆ บางทีอาจจะมี patient ที่เป็น foreigner มาจริงๆก็ได้อะ get ป่ะเราแบบ you อาจจะได้ใช้ <laughs> you อาจจะได้ใช้ communicate กับเขาอะไรอย่างงี้ มันก็ดีกว่า อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรามีทุนทรัพย์ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ก็คือลองแบบไปหาแบบ
อืม
exchange โปรแกรมช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยไปแบบไปอยู่ต่างประเทศสักแป๊บอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีตังค์นะเรามีความรู้สึกว่ามันเป็น opportunity ที่ดีในการที่จะได้ฝึกใช้ skill ภาษาอังกฤษเพราะว่าไปอยู่ที่นู่นอยู่ยังไงก็ต้องพูดอะ
อ่า
get ว่าจะกินข้าวจะสั่งอาหารจะไปไหนอย่างเงี้ยคุณก็ต้องพูดถึงแม้ว่าเราจะแบบคิดว่า skill ภาษาอังกฤษแล้วมันห่วยแตกก็ตามแต่ไม่งั้นก็คือเราก็ไม่ได้กินอะไรอย่างงี้
อืม ใช่ใช่อ่าถามว่าสมมติอันนี้คือคิดว่าอาจจะมีคนอยากรู้นะ ว่าแบบไอ้คำว่ามีทุนทรัพย์เนี่ยมันต้องมีประมาณไหนเนาะถึงจะไปได้ ใช่ไหม
อืม
มันแล้วแต่ไงว่าเราจะไปนานขนาดไหนใช่ไหมอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือเราจะไปประเทศอะไรค่าตั๋วแพงไหมต้องทำวีซ่าไหมอย่างที่สามนะคะก็คืออย่างที่เราอ่ะบอกว่ากิจกรรมที่เราไป เอ็ม เซ ใช่ไหม
อืม
เออเราไปอยู่มาเลยอ่ะเจ็ดวันนะทุกคนเจ็ดวันค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะที่แบบต้องออกอะคือแบบค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายให้โครงการอะคืออยู่ที่หมื่นห้า
แล้วก็
ถามว่าแพงไหมอะ
บวกค่าตั๋วเครื่องบิน
เราก็บอกค่าตั๋วเครื่องบินถามว่าแพงไหมคือมันไม่แพงนะเว้ยก็แบบว่าง่ายๆสักประมาณสองหมื่นอะอยู่
อืม
สองหมื่นอยู่
อย่างหนึ่งคือแบบเราไปเงี้ยคือเขาก็โพไว้แบบข้าวสามมื้อที่พักอย่างเงี้ยรวมในหมื่นห้าแล้วเรียบร้อย
อืม อืม แล้วคิดว่ามันก็ยังพอได้นะ คุณเก็บตังอะไรเงี้ยได้อยู่ถ้าแบบไม่อยากรบกวนคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้เป็น range ที่แบบไม่ได้หนักเกิน แล้วเหมือนถ้าจำไม่ผิดเราแอบไปดู range ของไต้หวันด้วยมั้งมาก็ราคาใกล้ๆเคียงกันเลยหมื่นเจ็ดอะไรเงี้ยไม่ได้แบบเวอร์วังแพงขนาด out of reach เนาะอืม แล้วก็ topic สุดท้ายแล้วแม่เรา
อืม
topic สุดท้ายนะคะ ก็คือสุดท้ายแล้วนะคะ การที่เรามีแบบ English skill อะที่ดีอะคือมัน lead ไปสู่ self esteem lead ไปสู่ความมั่นใจ
ความมั่นใจ
พอแบบมีกิจกรรมอะไรมาอย่างเงี้ย เออ you ก็แบบไปจอยได้โดยที่แบบไม่มีความรู้สึกว่าภาษาเป็น
มันเป็น barrier
barrier เราแบบสามารถ take every opportunity ได้เลย แล้วมันก็มีประโยคนึงที่เราชอบมากๆเนาะ ก็คือแบบ good luck come when opportunities meet preparations while bad luck come when
Opportunity meet lack of preparation
<laughs> ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคน make yourself be ready for every opportunity that will come นะ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้
จบ อ่า
แล้วก็จบคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละ
แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย